สบายดีทุกคน สบายดีสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองสาวลาวผู้สาวบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ แสงมาแสงมาโคตรมืด <laughs> สบายดีวันหยุด มื้อนี้สิมาส่วน กิน นึ่งกลอยทุกคน มื้อนี้ สาวหลามานี่เมนูเกิดหลายอย่าง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เฮาหนึ่งสำเร็จแล้วล่ะพี่น้อง ไฟกับไหม้หัว หนึ่งก้อยแล้วก็ใส่ ใส่หมึกอื้อเดี๋ยวมาเบิ่งน้องกัน นี่ทุกคน กลอยของเฮาที่เฮาหนึ่งแล้วแล้ว ตอนนี้มันกำลังใส่ ฟักทองลงไป <laughs> ให้มันเหลือง ปกติกลอยเขาจะเป็นสีขาวเนาะเป็นกลอยข้าวเหนียวสุกเรียบร้อยแล้วทุกคนแต่ว่าบ่ได้ถ่ายขั้นตอนการเห็ดเนาะ ตอนนี้เรากำลังผสม ฟักทองเข้ากับกลอย ผสมมังอื้อเข้ากับกลอย ไม่ได้สละ เดี๋ยวสิปรุงไปให้ คันเราปรุงเบิดนี่เราสิกินบ่เบิดครับ กลอยสาวหลาสั่งซื้อมาจาก ในเฟซบุ๊กเนาะมาจากอุดร
อุดร <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องทุกคน
ส่งเสียงสลามึงอื้อเขามันหน่อยไป มันหอมบเรืองค่ะ
เอ้ยมักอื้อหน่อย เทิงอันนี้เทิงที่คนเฮาหน่อยพอ
แม่นบ่แม่นบ่
อืม
สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ใส่น้ำตาลยังไง
ยัง เพราะว่า มันยังห่อนอยู่แล้วนี่นะ
ใส่เลยนะ
ใส่มาเลย
น้ำตาลทรายขาว
พอก่อนพอก่อน เดี๋ยวจะใส่ถ้วยไว้ว่าได้ใส่ถ้วยแล้วก็
ก็พอละ
กินสินะใส่กินเลย มันกำลังเริ่มออกสีเหลือง ที่จริงแล้วมันเป็นกลอยข้าวเหนียว
มันสีสีขาว
จะสีขาว
ถ้าก้อยข้าวเจ้าสีสีเหลืองเนาะพี่น้อง
อันนี้ก้อยใส่มังอื้อมันก็เลยเหลือง นี่คือมังอื้อเออมังอื้อก็คือฟักทองนั่นเอง
<laughs> ข้างนี้ข้างนี้บ่มีก้อยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลัดชิมโอ้ยฮ้อนฮ้อน
อันนี้อันนี้ยังขาวอยู่ บ่บ่ทัน ฟักทองบ่ทั่วถึงเพราะว่าเมื่อคืนนี้ เฮาแกงใส่หน่อไม้เบิดหลาย
อืมแซ่บแซ่บพี่น้องบ่ได้กินกอยแต่ด้นเลยเนาะ
สิบปีแล้วล่ะกล้าบอกว่าเลย
ตั้งแต่สลาลงมากรุงเทพเนาะพี่น้อง
ซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้มีมีเฟซมีไลน์อีหยังก็ดีเลยมันเห็นโลกกว้างไกลเห็นเขาเจ้าขายอยู่ในเฟซบุ๊ก
ซื้อกิน
ซื้อกิน บ่อย่างเมื่อหาคือเก่าแล้ว
โอ้ย บ่ย่างเมื่อฮอดบ้านโมงก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ได้เพิ่นว่าส่งมาจากอุดรผู้ได้นี่พี่น้องเอ้ยมาซื้อกินแถวกรุงเทพก็ได้เนาะแต่ว่ามันแพงบ่
ลงมาจากอุดร มันต้องมีเงิน มันต้องมีเงินสั่งซื้อเอา
มันแพงแถวกรุงเทพเนาะ
บ่ได้ไปหาอยู่ป่าต้องมีเงินสั่งซื้อเอาซิมเบิ่งพี่น้อง
ฮ้อน
นี่สนับสนุนโดยข้าวหัวงอก
ของเก๋
ของแม่ใหญ่จากข้างล่างแล้วเห็ดขนมขายเนาะเอาน้ำตาลมาห้อยใส่ละ
โอ้ยใช่
เอาถ้วยพุ่นมาดีกว่าให้ยายเอาสาธิตการการกอยอันนี้ให้เบิ่งก่อนอันนี้เราผสมฟักทองแล้วล่ะใส่น้ำตาลมานี่ล่ะ
ใส่อีบ่
อืมมันบ่หวานแล้วก็ใส่อันนี้ลงไป
ใครอยากได้รสชาติได้ๆก็เฮ็ดเอาเนาะพี่น้อง
เอาเอาเอาน้ำตาลมาใส่อีกอุ้ยคือติดดีใช่ไหมกวนน้ำ
โอ้ย เฮียเฮียพี่น้อง
<laughs> คือติดดีใช่ไหม
ผู้ยิบก็ยิบอยู่เนาะ
นี่นะทุกคน
โอ้ยแซ่บอันนี้สลายเคยเห็นเขาขายอยู่ในห้างแต่บ่ได้ค่อยซื้อ
มือเลยพี่น้องไม่ต้องใส่ค่ะมือพิเศษซิมเบิงซิมเบิงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บๆพี่น้อง
นี่
นี่นี่นี่พี่น้องคำใหญ่ๆเลย
อืม อืมอันนี้ไข่เต้าละอันนี้ไปเห็นให้ยายละเฮ็ดเพื่อเจ้าของบ้านเนาะคือเราเฮ็ดขนมขายแล้วมะพร้าวนี่เขาเอามาจากเรา
ไปขอเอารถได้พี่น้องไง
ขอเอามะพร้าว เห็ดเผือกข้างล่าง คิดฮอดแม่ใหญ่เนาะกินก่อน
ตะกี้แม่ใหญ่อ้วนเห็ดเนาะพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มือที่สามเขาก็ยิบลงไปเลย มะพร้าวโรยลงไป เราว่าใส่ลายสำได้ก็ได้เรา
บ่เบิดยังเอาไปคืน
เติมให้เอง เติมน้ำตาลลงไปอีก เบิ่งพี่น้องหน้าตา เป็นยังไง
อยากกินบ่
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือกลอยสาวบ้านนา
ใครอยากกลับมาเด้อ
คนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที กับกลอย
ผู้ใดเคยกินเนี่ยเนาะพี่น้อง เจ้าหลานก็กอดเต็มปากอยู่ยังว่า น้ำมันข้าวหัวหนาหน่อยหนึ่งนะ
อ่า เรียบร้อย นี่นะทุกคน กอยเฮาเรียบร้อยแล้ว ยังไง หน้าตาน่ากินโบ ไว้ฝากเจ้าของบ้านอะ ไป
ตลาดคืออ้าปากกว้างแค่นอกพี่น้อง
นี่ เจ้าหลากำลังเมามันกับการกินกอยมะพร้าวเบิ้งเราหายมา จริงๆแล้วเราเห็ดขนมขาย แต่เมื่อนี้เฮา ไปขอมาเห็ดขนมกอย
เดี๋ยวเนาะ ว่าสลาคือน้องเธอสมบัติเดี๋ยวแล้วสลาจะไปแปลงโฉมพี่น้อง
ไปไป มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินกอย กอยมาจากอุดร เจ้าหลาสั่งซื้อมาจากอุดร <laughs> สั่งซื้อกอยมากินเนาะกอยก็ข้าวเหมาเนาะพี่น้อง
ไปเลยเด้อ
เดี๋ยวเฮาสิ มาเฮ็ดข้าวเหมาสู่กินนำเนาะแต่ตอนนี้เฮากินกอยไปก่อน
สิไปก็ไปนี่
นานๆไปว่ามาพอกันก็เสาหลาเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยอาหารเกิด ไปแล้วบ่เสาหลา
ไปเลยเด้อ
บายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
ให้เอากอยไปให้แม่ใหญ่อยู่ข้างล่าง เพราะว่า น้ำมะพร้าวนี่อย่าฟ้าวเด้อล่ะบอกเรา น้ำมะพร้าวนี่นะอย่าบอกเราว่าอย่าฟ้าวเด้อ สิเฮ็ดใส่ข้าวเหมาบอกว่า แล้วข้าวเหมาแต่งกินกินกอยไปก่อน มึงอื้อเอาแกงใส่หน่อไม้เบิดพี่น้องมันหลดบ่เหลืองปานใด เบิ่งสละกินบกเลยแหละพี่น้อง กอย มะพร้าวใส่น้ำตาล แซ่บ มือ มือเปิบเลย ไม่ไปค่ะ สวยแล้ว ใช่แล้ว ไม่ใหญ่เราทำ หมูไปเห็ดผมนะสาหร่าผมสาหร่าสิไปสะใด อันนี้ไม่ต้องแล้ว สวยแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวพี่น้องมันมันเปลืองเงิน ไปแล้วทุกคนสำหรับกอยวันนี้ ขอบคุณที่เขามารับส้มแล้วก็ มาตีส้มเบกกาวข้างหลังก็จะฮกแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าชีวิตจริงมันฮกแบบนี้ <laughs> ตอนนี้เขาบุกของน้องออมเนาะพี่น้อง อ่ามาทางนี้ไข่แหน่แจ้งแหน่ เพราะว่า แสงแดดจากข้างนอกมันส่องเข้ามา มันจะส่ง หน้าเขาก็สิบ่มืดแห้งเนาะ ว่าปกติมันมืด <laughs> ไปแล้วทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่เขามา รับเบิ่งรับส้มเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ได้มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาวมานานเด้อพี่น้องไปแล้ว บ๊ายบาย